จอจานนอหนูกะลัน
สออุสุนะคะพอพานจอจานนอหนูการันค่ะ
ครับ นามสกุล รอด พล
ค่ะ
รอเรือดอเด็กออ่าง
รอ รอเรือออ่างดอเด็กรอด
อ่ารอเรือออ่างดอเด็กรอดพล
<laughs> ค่ะ พลพอพานลอลิงนะคะค่ะ
พอพานลอลิง ครับ พอพานลอลิง
อ้าว ถามอะไรอีกคะ
อาถามอะไรอีก
ในนั้นลูกถามได้
อาถามเลยครับ
อายุค่ะ
อายุหกสิบสามปี
ค่ะ
อายุหกสิบสามปี
ค่ะ
ครับ
ใครไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าคุณครูอัดไว้แล้วลูก
อ่า
ข้อต่อไปค่ะ เด็กๆไหนที่คุณครูอ่าบอกเลยค่ะอาชีพอะไรเอ่ยหันไปมองแล้วคุณครูทำอะไรลูก
อ่ะค้าขาย
ค้าขายอ่า
ค้าขายครับ
อาชีพค้าขายค่ะ
ค้าขาย
ไม่เป็นไรนะคะเขียนไม่ทันครูอัดไว้แล้ว
ครับ เอาต่อเลย
จ้ะ ค่ะอะไรอีกคะตามตามชื่อเลยค่ะ มีอะไรอีกบอกมาเร็ว ชื่อหมู่บ้านค่ะ
ชุมชน ชุมชนอ่าชุมชนวชิรา ชุมชนวชิรา
ชุมชนวชิรานะคะ
เมื่อกี้ก็เข้าไปเทศบาลต้องไปหาข้อมูลให้กับ อาจารย์ ทะทะอะไรนะ
ปัญชลิกาอ๋อทะกลเหรอคะอ๋อ
อ่าไปหาข้อมูลให้
ค่ะ นะคะ บ้านเลขที่ค่ะ
เก้าสิบสาม ซอยสิบเจ็ด ถนนทะเลหลวง
เด็กๆแฟ้มสีชมพูคุณเล็กอยู่ที่ใครเอ่ย
ตำบลบ่อยาง
เด็กๆขอแฟ้มสีชมพูคุณเล็กหน่อยลูกเดี๋ยวคุณเล็กจะได้ถามให้
ตำบลบ่อยาง
จ้ะ
อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ครับ ทันไหม ใครไม่ทันถามได้ เก้าสิบสาม ศูนย์
เก้าสิบสามมีทับไหมคะไม่มีทับเหรอไม่มีนะคะ
เก้าสี่ ศูนย์เก้าสี่ อะไรแหละศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
อ่า
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
ลูกค้าไปแล้ว <laughs> เห็นดูลูกค้าเรา
สี่ห้าเก้า
สามเก้า
สามเก้า
สามเก้าหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ครับ
ทันไหมครับ ทันไหมลูก ทันไหม
เอาแค่นี้นะเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปถอดความที่โรงเรียนค่ะ
ศูนย์เก้าสี่ ศูนย์เก้าสี่สี่ห้าเก้า
เดี๋ยวคุณครูจะถามให้นะคะ
สามเก้าหนึ่งห้า
ค่ะอ่าถามก่อนค่ะ คือเขาจะถามว่าประวัติชีวิตนะคะชีวิตวิถีชีวิตในแต่ละวัน
ในแต่ละวัน
นะคะค่ะในแต่วันในในแต่ละวันเนี่ยมีกิจกรรมที่ทำอยู่เป็นประจำก็คืออาชีพค้าขายใช่ไหมคะ
ครับ ค้าขาย
ค่ะ
อ่าแล้วก็พ่วงท้ายอีกนิดนึง
ค่ะ
คุณลุงเป็นประธานชุมชน
อ่าตำแหน่งนะคะประธานชุมชน
อ่า พ่วงท้ายเป็นประธานชุมชน
เขียนได้เลยลูกเขียนได้เลยยางลบเรา
ครับ อ่า
เราใช้ดินสอลบได้ไม่ต้องกลัว
อ่าครับ
ค่ะเป็นประธานชุมชนนะคะ
เป็นประธานชุมชนครับ
ค่ะ
ประธานชุมชนวชิรานะ
ค่ะ
ครับ
มีแบ่ง
ค่ะ
วชิราส่วนนี้แล้วก็มี
แล้วนอกนอกจากอาชีพนี้ค่ะในชุมชนเนี่ยมีอาชีพอะไรอีกบ้างอะคะ
อ่าในชุมชนในชุมชนของ
เฉพาะชุมชนวชิรานะคะ
วชิราเอาเอาภาพรวมทั้งหมดก็คือชุมชนของเราเนี่ย
ค่ะ
อ่าให้เข้าใจว่าสงขลาเนี่ย อ่า เก้าจุดห้า ตารางกิโลเมตรเนี่ย จะเป็นสถานที่ราชการจะเป็นวัดจะเป็นโรงเรียนเพราะฉะนั้นส่วนมาก
ค่ะ
อ่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าได้
ค่ะ
เป็น นักศึกษาที่เข้ามาเรียนหนังสือ
เป็นคนนอกนะคะ
แล้วก็มีบวกด้วยประชากรแขวง ครับ
ค่ะ
อาชีพจริงๆก็คือของวชิรานก็คือค้าขายลูก
อ่า เป็นส่วนใหญ่นะคะ
ค้าขายอ่า
ค่ะแล้วก็
มาค้าขาย
ข้าราชการที่เข้ามาใหม่ใช่ไหมคะ
ครับข้าราชการแล้วก็นักศึกษา
นักศึกษานะคะ
ครับ
ค่ะไม่ทันไม่เป็นไรนะคะเอาต่อไปค่ะแล้วในรอบสัปดาห์หนึ่งเนี่ยค่ะกิจกรรมที่เขามีกันอยู่อย่าง
กิจกรรมในรอบสัปดาห์เนี่ยก็มีวันพระก็จะไปวัด
ค่ะ วันพระนะคะไปวัดวันพระกันนะคะ
ไปวันพระไปวัด
ค่ะ
อ่า
มีแบบไปสังสรรค์ตอนเย็นริมทะเลอะไรแบบนี้มีใช่ไหมคะ
อ่า
ก็มีใช่ไหม
ก็ก็มีแล้วแต่ว่าอ่าหน่วยงานของเทศบาลนัดทำกิจกรรมกัน
มีนะคะ เป็นการสังสรรค์ อ๋อแล้วก็มีการจัด
ครับ
จัดอะไรเขาเรียก
อ่า
จัดกิจกรรมใช่ไหมคะริมหาดที่ลาน
ริมหาด ครับอ่าจัดกิจกรรมริมหาด
การดนตรีก็
ลานดนตรีนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทันไม่ไม่ทันไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวลองไปถอดความกันอ้าวทีนี้ถ้าในรอบเดือนนะคะนอกจากมีการประชุมประจำเดือนมีไหมคะ
อ่ามีการประชุมประจำเดือนแล้วก็มีทำโครงงานโครงการ
ค่ะ
ซึ่งทาง
อ๋อ เด็กๆฟังไปก่อนลูกไม่เป็นไร
อ่า ทางภาครัฐกำหนดมา
ค่ะ
โครงการที่ว่าเพิ่งจะเสร็จไป ของเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
โครงการพระราชดำริ ตรวจสุขภาพ เนี่ยไปจัดในโรงเรียนเทศบาลสอง
อืม เมื่อวันอาทิตย์ค่ะคุณเล็กก็เพิ่งไปเจอมา
อ่าครับผม
ใช่ค่ะเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ
นี่แหละก็มี
นอกนั้นมีกิจกรรมอย่างอื่นอีกไหมคะในชุมชน
ครับ ก็แล้วแต่ว่า
ที่ว่าเป็นประจำ
ก็คืออย่างหนึ่งก็คือชุมชนเนี่ย จะทำ สามอย่างก็คือหนึ่ง บ้าน โรงเรียนวัด เราจะทำร่วมกัน
มีการทำแบบอะไรร่วมกิจกรรมตักบาตรอะไรแบบนี้มีไหมคะ
อ่าตักบาตรนี้จะมีหนึ่งปีใหม่
ปีใหม่ใช่ไหมคะ
อ่าปีใหม่เราจะมีการตักบาตร
ค่ะ
วันสงกรานต์เราก็จะมีการจัดรดน้ำดำหัว เราก็ไปจัดกิจกรรมกันที่โรงเรียนอีก
อ๋อค่ะ
และปีนี้ ทางชุมชนจะไปจัด อ่าวันเด็กร่วมกับทางโรงเรียน
อ๋อเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ด้วยครับ อ่าปีที่แล้วยังไม่นั้น
ปีที่แล้ว ยังไม่ปีที่แล้วมีชุมชนเข้ามาร่วมแต่ยังไม่ได้เริ่มเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นของโรงเรียนจัดอยู่นะคะ
แต่ปีนี้ชุมชนวชิราจะไปจัดร่วมกับทางโรงเรียนเทศบาลสอง
ปีที่แล้วมีบริการของพวกอาหารอะไรด้วยรู้สึกชุมชนพาไปร่วมค่ะ
ครับเดี๋ยวปีนี้เรามีโครงการที่จะทำ
ค่ะ ค่ะอ่านั้นถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวสอบถามอีกนิดนึงค่ะเป็นรายเดือนนะคะ
อ่า
อ่าช่วงมกรานี้มีเทศกาลอะไรบ้างคะตักบาตร
มกราวันปีใหม่ตักบาตร
ค่ะ ค่ะ
เรามีตักบาตรประจำปีของวชิราก็คือตักบาตรวันปีใหม่
ค่ะ
ถนนทะเลหลวง
ทั้งถนนเลยใช่ไหมคะ
ทั้งถนนเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือโครงการ
ค่ะแล้วเดือนกุมภา พวกช่วงมันจะเป็นช่วงวันมาฆบูชา มีไหมคะ
ส่วนมาก เราจะจัด
จัดในวัดไหม
จัดในวัดกันทั้งหมดเลยครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ อ่าต่อไปเดือนมีนาคมนี่มีมั้งไหมคะเทศกาล
มีนา มีนา มีนามีนา
รู้สึกมีนามีไหมคะ
เพราะก่อนเข้าพรรษาเนี่ยก็คืออ่าเหมือนเหมือนเดือนที่แล้วนะ
ค่ะ
เหมือนเดือนที่แล้วก็คือ
เดือนที่แล้วนี่จะเป็นเดือน
อันนี้ จัด
เอาเอาเดือนเมษาก่อนค่ะเมษานี้จะเป็น
ห่ม อ่า เมษาเราจัดสงกรานต์
ค่ะเดือนมีนาไม่มีนะเมษาจะสงกรานต์นะลูก
เราจัดสงกรานต์ครับ เราจัดสงกรานต์
ร่วมกับเทศบาล
ร่วมกับเทศบาล
ค่ะ ค่ะ อ่าต่อไปเดือนพฤษภาค่ะ
พฤษภาเมษาเดือนห้าพฤษภาเดือนหก เดือนหกเนี่ยก็จะมีห่มผ้าพระธาตุในวัด
อ๋อค่ะ
อ่าเจดีย์โสพล
ในช่วงช่วงช่วงวันที่มีไหมคะ
ช่วงวันที่ไม่มีแล้วแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่แล้วแต่ประชาชนสะดวก
แล้วแต่ว่าประชาชนจะจะเข้าไปถวายผ้า
อ๋อค่ะ
ครับผมแต่ส่วนของในชุมชนวชิราเอง
ค่ะ
เราจะจัดมาแล้วหลายปีแต่ที่ ปีนี้เป็นปีที่สี่ก็คือห่มผ้าพระธาตุเมืองนครแล้วก็มีการ
ไป
ถวายมหาสังฆทานใหญ่
หมายถึงว่าไปไป
ไปเราจัดรถบัสกันไปเลย
ร่วมบุญรถบัสไปใช่ไหมคะ
ครับผมเราจัดรถบัสไป
อ๋อ ค่ะ
เราจัดมา
ค่ะ
สี่ปีใหญ่ๆแล้ว
ค่ะ
ครับแล้วก็มีการลำถวายมีการ
อืม
บวงสรวง
ในช่วงประมาณเดือนเดือนอะไรคะ
ครบชุด เดือนที่ผ่านมา
เข้าพรรษาไหมคะก่อน
ไม่ไม่ไม่ก่อนเข้าพรรษา
ก่อนเข้า
ต้องต้องบอกว่า
พฤษภาหรือมิถุนา
อ่าเมื่อเดือนที่แล้ว
เดือนที่แล้วมิถุนาค่ะ
มิถุนาครับผม
อ๋อที่จัดไปใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ไปจัดไป
ค่ะ
ครับผม
แล้วช่วงเดือนกรกฎามีไหมคะ
กรกฎานี่
ที่กำลังจะถึง
เดี๋ยวจะเข้าพรรษาก็คือจัดเรื่อง
เข้าพรรษา
เทียนไปถวายวัดต่างๆ
ไม่ไม่ใช่เฉพาะวัดเพชรใช่ไหมคะไป
ไม่ใช่เฉพาะวัดเพชรเราก็
ไปไปกันหลายที่ใช่ไหม
ไปหลายที่
ก็คือเรียอะไรเงินแล้วก็พากันไป
อ่าครับผมจัดเองบ้างมีการอ่าร่วมบุญกันบ้างไป
ค่ะอืมค่ะ
ครับ
ค่ะมิถุนา เดือนสิงหามีไหมคะ
อ่ากรกฎาสิงหา
ค่ะ
ยัง
สิงหาเนี่ยจะมีการจัดงาน ประจำปีในซอยคือการไหว้ครู
อื
ไหว้บรรพบุรุษ
ม ค่ะ
พ่อแม่ตายาย
เฉพาะในซอยนี้หรอกนะ
เฉพาะในซอยใช่
เฉพาะในซอยนี้
เพราะบ้านยาก
ไหมคะ
ครับ
เพราะปกติที่ที่นี่ก็ทำหลายครั้งแล้วตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วแล้วก็พี่สาวตรงนู้น
ครับผม ก็ไปทำบ้านน้องบอย
ก็ยังมีคนทำอยู่
บ้านน้องบอย
ยังมีเดี๋ยว
ใช่ไหมคะ
ค่ะก็ไปร่วมกัน
เราจะไปดูเรื่องของบายสีที่นั่นแหละแล้ว
อ๋ออ๋อ
ไป
ก็
ค่ะ
ไปร่วมที่นั่นค่ะ
อะไรต่างๆแล้วเดี๋ยวยังไงค่อยเข้าไปในไลน์ของ
ค่ะ
ชาญวิทย์ทองปาน
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้ศึกษาไป
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะต่อไปค่ะช่วง มีการทอดผ้าป่าอะไรแบบนี้มีไหมคะ
อ่าทอดผ้าป่าส่วนมากจะเป็น
ร่วมค่ะไปร่วมไปร่วมที่วัดค่ะ
ไปร่วมในวัดนะ
ค่ะแต่
ที่ผ่าน
จะทำ
ว่าไม่ได้ fix
มา
น้ำ
ไม่ได้ fix วันใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทุกวันแล้วแต่ทางวัดเขาจัดขึ้นมาเราก็คือไปร่วม
อ๋อค่ะ ก็เหมือนที่ตอนเปิดเพิ่งเปิดเทอมมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ไปร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะต่อไปเดือนตุลาค่ะมีไหมเทศกาลในช่วงเดือนตุลาวันศาสตร์เดือนสิบ
ตุลา
เดินศาสตร์เดินศิลป์ส่วนมาก
ค่ะ
อ่า
โรงเรียนจัดใช่ไหมคะ
ก็ศาสตร์เดือนสิบ
ค่ะที่โรงเรียนจัดค่ะ
ครับผม
อ่า
ศาสตร์เดือนสิบเราก็ไปจัดกันในวัด
ไปไปร่วมที่วัดใช่ไหมคะ
ไปร่วมกันที่วัดครับผม
ชาวบ้านไปร่วมที่วัดเลยนะพฤศจิกาช่วงลอยกระทงมีไหมคะ
ครับ ลอยกระทง
ทอดกฐิน
อ่าเดี๋ยวลอยลอยกระทงเนี่ย
ไปร่วมกับเทศบาลไหม
อ่า ปกติแล้วก็คือทาง น้องบอยชาญวิทย์เนี่ยก็
เขาจะทำ
อืม
จะทำกระทง
ไปวางขายไป
ไปประกวด
ที่ที่ไหนอะคะ
ประกวดด้วยวางขายด้วย
อ่าที่สวนป่าเป็น
ขาเป็น
อ๋อแล้วก็ขายด้วยใช่ไหม
อ่าที่สวนป่าเป็น
ขาย
คะ
ขายด้วย
ด้วย
มีประกวดด้วยขายด้วย
ครับผม มีประกวดด้วย
ค่ะ อ่าต่อไปค่ะพฤศจิกาธันวาช่วงวันพ่อมีการทำกิจกรรมอะไรไหม
อ่าช่วงวันพ่ออ่าให้เข้าใจอีกนิดนึงว่าเหมือนคุณลุงเนี่ย หมวกหลายใบ
อืม
คุณลุงเป็นอสเออไม่ใช่อถล
อสร
อ๋อ
อาสาสมัคร
พื้นฐานอ๋อ
ละท้องถิ่นโลก
ท้องถิ่นโลก
นะครับ
อืม
นี่แหละต่อไปพวกเราเรียนสูงสูงขึ้นแต่ละโรงเรียนก็จะต้องมีจัด
ตอนนี้ก็เริ่ม การจัดแยกขยะ
อถลน้อย
แต่ละครัวเรือน อ่า
ขึ้นมาด้วย
เขาทำในช่วงไหนอะคะ
นะครับ อ่าอถลแล้วแต่ทาง เทศบาลขอกำลังมาแล้วก็เราจะมีการจัดเก็บขยะ
อ๋อ
ชายทะเลอะค่ะช่วงหลังคลื่นแบบเนี้ย
ชายทะเลเพราะว่าบ้าน
ค่ะ
หลังคลื่นมากคลื่นลง
เราเนี่ย ปีหนึ่งมีคลื่นใหญ่ถึงสองครั้งแล้วนำขยะขึ้นมาอย่าง
อ๋อก็ทำเป็นเทศกาลเก็บขยะไปเลยใช่
เก็บ
เก็บ
ไหมคะ
ขยะไปเลยครับผม
ขยะค่ะ
ช่วงช่วงโดยประมาณ
โดยประมาณ
ก็คือฤดูฝน
เนี่ยเนี่ยเริ่มจะเข้ามาแล้วแล้วก็มีการทำบุญ
อ๋อ ค่ะ
ทะเล
ชายทะเลประจำปี
ช่วงเดือนอะไรคะ
เดือน
ประมาณ
พฤษภาเนี่ยกันมาพฤษภามา
พฤษภาประมาณนี้ครับผม
อ๋อประมาณพฤษภาคม
ประมาณนี้
ค่ะ
ครับ
ช่วงกลางกลางเดือนอ่ะ
เขาเรียกว่าทำบุญอะไรนะคะ
ครับผม ทำบุญชายทะเลอุทิศ
ชายทะเล
ทำบุญ
ส่วนบุญ
คนที่
ชายทะเล
ส่วนกุศลให้กับผู้ที่ว่าอ่า
ว่าคนที่ว่า อ่าคน ตายในน้ำอะไร
ที่เขาไปอ๋อ
ตายในน้ำเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้น
เหมือนที่ว่าเด็กลอยไปติดฝั่งโน้นอะไรแบบนั้นนะใช่ไหมคะ
ครับผมเนี่ยทำกันมา
ค่ะอ๋อ
ครับ
โอ้อันนี้ไม่รู้เลยนะคะว่าเขามีกันเนาะใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับของเล็กก็เสร็จแค่นี้นะคะขอบคุณมากเลยแต่อีกคนนึงใช่ค่ะใช่ใช่
ครับ แล้วก็ไปหาวิทยากรอีกหนึ่งปะ